ฮะ
เกือบลืมเกือบลืม
ทำอะไรอะอ๋อเลือกดับเลนเหรอ่ะ
ไม่ให้เรียกเลน ใส่ของนี่เฉย
เปลี่ยนทั้งไหนก็ได้ มีหน้าแม่งเล่นง่ายกว่าเทนอีกนะ <laughs> แต่ว่ามันเลือดมันฟื้นไม่ทัน เทนแม่งเลือดมันฟื้นทัน ถ้าตาเด้งเลือดพอๆกับเทนนะโหมีหน้าโคตรน่ากลัว <laughs> บอกเลย ตืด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  ไม่รู้ว่าฝั่งแท้งฝั่งโน้นเขาเล่นตัวอะไรกันพวกนั้น ฉันจะเล่น support อ้าวงั้นกูก็ได้ยินตัวยืนเลนใช่ไหมเนี่ย ใช่ป่ะใช่ป่ะซุน ซุน
ไอ้เฮียนี่มันก็ไม่ขอมาให้กูจริงๆอ่ะ
เบนได้ตัวยืนเลนนี่หว่าใช่ป่ะ
ไอ้เฮีย เล่น jungle ไป
เล่นจัตเตอร์เนี่ย support เกินเฮ้ย ทีมต้องการ fighter โอเคเอาตัวไหนดีวะ
ไม่ต้องเอาลิโป้มาตัวอื่นเลย
เกลียดมันทำไมเนี่ยตัวดีของพระนครเลยนะ
ไม่ได้เกียรติ มันจะตายไงมันเข้าไปยังไงก็ตาย
ตัว signature เลยนะเฮ้ยเอาตัวนี้ดีกว่า เอารอดีกว่า
นี่แหละ
เฮ้ย อันนี้ดีกว่าอันนี้ตีป้อมเร็วกว่า
อะไรของมึง
<laughs> ไอ มา skill อัน ท่าแรกหรือเปล่าท่าแรกหรือ ของไออะไรอะ โมทอสกับ skill ของโอเมมันก็วิ่งเร็วเหมือนกันใช่ไหมทั้งคู่อะ
ใช่เหมือนกัน
แต่โอเมมันได้เปรียบตรงที่ว่ามันใช้แล้วมันตีเร็วด้วย เฮ้ยมันตีเร็วท่ามันธรรมดามันปกติอยู่แล้วถ้ามันหลอดแดง
มันคุยอะไรกัน
เจาะป้อม หืมตัวเฮียอะไรวะน่ะ
ดาซี่
อะไรรอเฮียอะไรเนี่ย ยอน ตัวอะไรไม่คุ้นเลย
ตัวไหน
ตัวบนฝั่งนู้นอะ
ตัวใหม่ไง
อ๋อ skin ไอ้เฮียกูก็
คุณแรกมาแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่แนว
ผมไปเรียกเอาอันอื่นนะ
มันต้องฝึกสักพักอะ ขี้เกียจฝึก <laughs>
เมดไม่ใช่
ไม่ใช่เมนด้วย
เออมันหนีไม่ได้ตัวนั้นอ่ะ
ตัวไหน
อ้าว ไอตัวเมดตอนเนี้ย เมดของฝั่งนู้นนะ
ไม่หนีได้
มันพุ่งไปหาเขา ถ้าเขาไม่ตายอะต้องตายนะ ถ้าพุ่งไม่ตายก็คือมันอาจจะตาย <laughs> หรือไม่ก็ใส่รองเท้า วิ่งเร็วหรือไม่ก็ flicker เรียกเอาสองท่าเพราะท่ามันเป็นท่าพุ่งไปหาเขาอย่างเดียวเลย
มันเอาไว้หนีก็ได้
แต่เขาบอกว่าแรง ก็ถ้าไว้หนีมันก็ ไม่ได้คิว ก็ได้เอาไว้หนีก็ได้
เจออะไรเจอยอนกับเทน ยอนเทน
หย่อนโน
กันเวท
ฉันจะเล่นอาราม ภาษาเฮียอะไรของมันนะ ไอ้ซุนแม่งไปก๊อปมาจากในคอมแน่เลยภาษาเนี่ยใช่ไหม
ไม่มีคนทำให้
ชื่อ
มีคนทำให้ ฮายาเตะและไอริสเคยเป็นดังศิษย์พี่ศิษย์น้องกัน
<laughs> มีคนติดหีอะไรไอ้เหี้ย
ยา
ชื่อพิกซี่ ชื่อพิกซี่แม่งอย่างเหี้ยเลย ช่วยด้วยจ้าสวยพี่สวยเหี้ยอะไรเลย
ยา
<laughs> มึงเคยเพิ่งเล่นได้ อ๋อ โอ้ยเบสสองไอ้เหี้ย เบสฟาร์มอ๋อ มึงดูพิกซี่ดิซุนนี่
ทำไมอ่ะมีอะไร
พิกซี่แจกควยเหี้ย
ไม่มีอะไร
ไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งก่อวอร์ดดิวะไอ้เหี้ย เดี๋ยวเขาฮึดสู้ขึ้นมาในงานก่อยเลยนะ ไม่บุกเข้าไปหรอกสัตว์
ไอ้เคียนี่ก็ยิงไกลเหลือเกิน
อ่า ให้รู้ว่าคุณตีป้อมแล้วกัน ผมไม่รู้ผมนอนนา ปาบปาบปาบวาย
มันสี่นะเป็น
เออฮะมันสี่เหรอ
หมายถึงทีมมันสี่คน
ออกไปคนหนึ่งเหรอ
ไม่กูหมายถึงมันเดินเกมกันโอ้ย
<laughs>
งงว่ะ
พี่กูพี่ทุนบอกไอสัตว์เฮ้ยเหี้ยกูอุตส่าห์บอกว่าอยู่บนสี่ตัวไอ้เหี้ยมึงก็ถามเลย
เออ งงเลย
เฮ้ยงงแงกูจงใจเหี้ย เออส่วนกู บอกให้ดูบัฟ
ดูบัฟอะไร
โดนล่างเหรอ เป็นไงล่ะ
ไม่รู้มัน บอกกูตอนไหนว่าเบนเห็นไหม
ไม่เห็นเลย นี่นะ โป๊ะเขาให้ จะงองแงไหมเนี่ยสัตว์
น่าจะงง ไหน ไหนกูเห็นแต่ควยดูบัฟตอนไหนวะไอ้สัส กูเห็นแต่มันพิมพ์ว่าควย
อืม ใช่ไง
ไอ้เหี้ยเด็กแดงวะ
เออ สัตว์ เดี๋ยวมาไอ้เหี้ยแม่งมาบน
โอ้ย
นั่นไง รอกูไม่ไหวไงสัตว์ กูต้องมาเฝ้าบัฟสินะ ตัดคลิปตัดคลิป คอยดูบัฟอีกไอ้เหี้ย
เจอใครอะไรเงี้ยเดี๋ยวนะ
เจอเรียวมา แต่กี้ผมเจอเรียวมากับฟิลเลย วิ่ง วิ่งไปแล้วจ้า อ๋อ ชักอาการไม่ค่อยดีเว้ย
ถอย เอาเหี้ยไปกลับบ้านเก็บเลือดกูอีก อะไรวะ
แท้งเหรอ
เออ
สูตรไหนวะเนี่ย เหี้ย ไว้วางใจไม่ได้เลยแบบ
ไอ้เหี้ยไม่กลับ เล่นอะไรมันไม่รู้ไอ้เหี้ย กูไม่อยากเปิดไมค์ไอ้เหี้ย
เปลืองน้ำลายเหี้ย
ไอ้เหี้ยถ้าเกิด เสียงซุนผ่านไปทางเบนได้ก็ดีดีเหี้ยไอ้สัส
ฟึบฟึบป้าเขาให้อะไรจ๊ะ ว้าวเหรอ เดี๋ยวมาหัวเสียบอกเลย ตัดคลิปกูก็จะดันป้อมมึงอ่ะ เออเด้ ดันเข้ามา
โอ้
พวกรอแทงอย่างเดียวเลยเว้ย
โหวิ่งใส่ป้อมเอาเบน
หืม เอาดิมาดิ อ่า ตัดคลิปไหมเอ่ย บ้าเหรอคิดได้ไง ฮึบ
มันกระโดดไปในป้อมเขาอะเบน
อีกแล้วเหรอ ทำอะไรโลมขยะเนี่ย
โอเค เอาแล้ววะเอาแล้ววะ ถอยมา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  เบนเอาป้อมนี้มันมาล่างแล้ว
นี่ไงเป็นกระดานอยู่เนี่ย
ตัวเลนบนอะ
งั้นเรียวม้าได้เข้าไฟแล้ว อืม จบสักที เบ้งก็ให้ โดนโต
แครี่
ได้เสร็จก็เสียป้อมเลยนะ
มันไปแจก 4ตัวแล้วอะเบนอะไรของมัน
คือ โอ้ยเฮีย
ลงล่างเลยเบน
โดนเรียวม้าแทงไอ้เฮียจะตายอยู่แล้วไอ้เฮียนั่น ไปเอาขาป้อมเลย
เบนลงล่างเลย
เดี๋ยวเราเกิดกัน โอ้มึงโหดตายละไอ้สัตว์
มันบอกโลมั่วมากไม่ได้อะ
สกิลปาก เยอะเกิน
เอ้า เฮ้ย มันไม่ได้ด่าเบนนะ
แต่ กูรำคาญมัน เล่นไปไม่ต้องพิมพ์
ไอ้เอ้ย เอ้า ทำไมกลับบ้านอ่ะ
แต่กี้ไอ้ตัวเมจมันจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยแตกอีกแน่เลย เคลียร์คลิปให้กูหน่อย
แต่กี้โดนเรียวมะซ้อนนะแม่ไม่ซ้อนนี่มึงอร่อยละ เมจอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่แม่ง ขันลาบจริงๆจะสับเหรอเพื่อน
ไอ้เหี้ยปิงอ่ะเมื่อกี้อุ้ยเหี้ย09
ใจเย็นเพื่อน โดนสับขาป้อมรอดไหมน่ะ
ได้อยู่ แลกไป กลางได้นะ
ป้อมบน
ทีนึง
มันจะเอาป่ะมันจะเอาป่ะเหอะ
จิ้ว
อีกแล้วเหรอเดี๋ยวมา มึงนี่กับกูตลอดเลยได้เถอะ ป้อมเสียเปรียบแล้ว โดนซ้อนหลัง ถอย กูต้องดึงมาเลยเอา กลับไหมเพื่อน ไม่กลับป้อมมึงแตกนะ เดี๋ยวมา มึงมอบป้อมให้กูใช่ไหม กูรีบเลยอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไป โอ้ยเหี้ย ครึ่งหลอดขอสักครึ่งหลอดโอเคไปละ
กลาง
ทัน ไม่ยอมกลับใช่ไหมสัตว์ ไม่ยอมกลับใช่ไหมเพื่อน เออ เออโอ้ยเหี้ย เกือบแตก ดีนะซิลมันไปก่อน
เดี๋ยวฉันปิดไอ้เหี้ยนี่แป๊บนึง
โอ้โหดูสกอร์ไอ้ตัวนี้6-16เหี้ย ใครโดนเยอะวะเนี่ย
โรแม่
ลาม
ถอยมาไอ้เหี้ย เอาได้เหรอ
ดาร์กเลยเหรอ สู้ไม่ได้วิธีโจรนะ ไม่พูดเยอะไอ้เหี้ยมึงระวังป้อมมึงให้ดีสัตว์ ใครตี เออใครตีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผิดไปหน่อย
ดึ๊บ เออ ปึ๊บนี่
ไอ้เหี้ยกูอีกแล้ว
สัตว์ อ่า โอ้ยเหี้ยกูไม่รู้จะตีใครแล้วเพื่อน
ไม่
เต็มเลย
ก็ถอยมาก่อนก็ได้
มันออกมาไม่ได้โดนไอ้ยอนยิงยึดเท้าอยู่
มันถอยได้ตั้งแต่ ตีกับเทนแล้วล่ะ
โดนยึด น่าจะดันต่อใช่ไหมหน้าไฟเลยกู โดนเฮ้ย เม็ดเดียว โธ่พิกซี่ไม่น่ารอดแล้วล่ะ อันติได้ไหมเพื่อนหรือว่ายกโอ้ เอ้ยไอ้ ดาร์ซี่มีสกรีนของซูเปอร์แมนนะไอ้สกรีน หลังคิวอะ ฆ่าตายเสร็จ
มีมันก็กดไอ้นี่ไง
ตบข้างในเลยเว้ย พิกซี่จะดันบนเหรอก็จริงดิ เออ เราได้ dark เหรอได้ปะ
ได้แต่ไม่รู้ใครได้ไม่ปล่อยอ่ะ ไม่ใช่ซุน
บนดีกว่ากู อันคลิปไปเยอะ
ไม่เปิดป่าเลย
ล่างโล่งเลยทีนี้ <laughs> ระวังโดนล้อม อารามอีกแล้วเหรอ สิวตาย เมดเดินลึกไป ไอ้เหี้ยกู พอยังไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวตัดคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวไปช่วยกะ มันตายตัวเดียวเราตาย
เบนต้องเอายอน
จะให้เข้ามาช่วยไหม
ไม่เอายอน
โอ้ยเหี้ย เพื่อไปเพิ่มเลือด อุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยข้างหลังอีก
เราเข้าไม่พร้อมกัน ดาซี่รับผิดชอบคนเดียวไม่ไหว
พอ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 
ไม่แต่กี้ผมซุนบอกให้เข้าเอายอนใช่ไหมผมก็เข้าเอายอนแต่เพื่อนไปเพิ่มเลือดยังไงแต่กี้ กูถอนหายใจเลย <laughs> กูน่าจะดันป้อมต่ออะไรแกไอ้เหี้ยได้เปรียบด้วย เสียดาย
อืม ด่ากันแล้วไอ้เหี้ย
จับ ให้ตายเลยสัตว์ แท้งเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ไปหรอกเหี้ยเดี๋ยวม้าอยู่แถวนั้นแหละ
ดูยอน
อืม
โอ้ยเหี้ย เออ ช่วยด้วยโอ้ยยอนยิงอยู่
โอ้
อ้าวดาซี่ <laughs> มันเข้ายังไงไม่รู้ผมงงว่ะ ตอนล้วงให้แล้ว
ซุนก็ไม่รู้อ่ะ
ดึงกลับจะโดนเปิดอันติ
อ้าว
เฮ้ย เมดมันเล่น safe หรือ อะไรผมไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่านะ คือมันจะรอฝั่งเขาเลือดเหลือน้อยอะแล้วมันค่อยมาเปิดไฟ
อืม
คือจะรอแบบให้เราแบบตีจนปานตายแล้วมันค่อยตามอ่ะ มันไม่ได้แบบมาตามแบบระเบิดระเบ้ออะไรอย่างเงี้ยนะ แล้ว mage ไอพิกซี่ก็เหมือนกันพิกซี่ก็ ทรงเดียวกันเลยรอพวกกูตายก่อนแล้วค่อยเข้า ทั้งที่ skill มึงอะยกให้เพื่อนได้ กูก็ว่าทำไมยอนฝั่งนั้นมันยิงกูง่ายนะกิ๊บหาย mage ไม่ sup ไม่เหี้ยอะไรตามเลย ส่วนอาราม เออ
งานเก่งแต่ปาก <laughs> คิกซี่เป็นไง
เป็นไง ไก่สัตว์ ไฟช้าไอ้สัตว์
ไปด้านอะไรไปเบน
กูจะดันหลายทีแล้ว ติดนู่นติดนี่เฮียอะไร พอเข้าแล้วก็ไม่ตามกูจับแครี่แล้วก็เหมือนเดิม แม่งคลิปเบลเลอร์เลยไอสัตว์ จะตาย ไอสัตว์เล่นจนเขาเกิดอะ กูดันป้อมพวงยังไม่มีความหมายแล้วมั้งเนี่ย
ได้อยู่ เอาเหี้ย
แรงนะเนี่ย มันโดนมันยกลอยเลย ตายคู่ เดี๋ยวรอตอนไฟท์ถ้ามันออเยอะๆ ตีติดตายสัก3ตัวแล้วค่อยดันแล้วกัน
เมื่อกี้เบนเจอใคร เจอเมด
เจอเมดอะไรแก ยกลอยยกลอยอยู่นั่นน่ะ ยกลอยแล้วก็ระเบิด เลือดหายไปครึ่งหลอดอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น ไหวแล้วไหวแล้ว
เดี๋ยวป้อมเดียว ยอมแม่งยิงฟรีเลยสัตว์ มีดูดเลือดด้วย
ไอ้เหี้ยทีม ได้ไหมเนี่ยดูทรงแล้ว
ไม่รู้
ข่อยเอ้ย
แต่ที่รู้ว่าเหนื่อยอ่ะเข้าทีมีเรื่องตลอดเลย
เอาสักทีสิ เบน อยู่นั่นแหละ
หืม นั่นแหละก็เนี่ยดันคีบแบบคีบมันดันขึ้นมาเนี่ย ดูยอนนะยอนยิงง่ายอ่ะโคตรง่ายอ่ะ เออ
ดันคีบก่อนสิ
สี่ เรียมาแยกแล้ว
ไม่มีคีบอ่ะ ไม่บน
เป็นด้านล่างต่อ เลย
จบละ
ผักดีไหมดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปรับหน่อยดิ เออ ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้สัตว์ คือผมสังเกตแล้วนะ